สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระบัวรอบ รุ่นแรกนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นอง วัดทรายขาวปีพ.ศ. 2541 นะครับผม องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับ มีซองเดิมด้วยนะครับ อันนี้ได้จาก ลังนะครับใหญ่เลยนะครับผม ลังที่แบบว่าอลังการมากนะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมือ มาในครั้งแรกเลยนะครับใน เป็น10 ปีที่ผ่านมานะครับ พระองค์นี้หาย ไปนะครับตั้งแต่ยุคที่ช่วงจองกันเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าออกมาเนี่ยแพงมากกว่าพระราคาปกติเนี่ยหลายเท่าตัวเลยนะครับ ทีแรกผมก็ 50-50 อยู่ครับนะครับว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับแต่ว่าพอดีมีพี่สายตรงบอกว่าแนะนำบอกว่า มันก็มีให้ซื้อครั้งเดียวนะครับเพราะว่าหมายเลของค์นี้เป็นหมายเลขพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม องค์นี้มีซองเดิมพร้อมมีกล่องเดิมพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ในหลายๆองค์เนี่ยเราจะเห็น ตัวพลาสติก สีที่เป็นสีทองเนี่ยที่สกรีนอยู่ที่พลาสติกเนี่ย จะจางนะครับผม เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นหลุมลึกลงไปนะครับมันจะหลุดร่อนง่ายมากแต่องค์นี้นะครับไม่ผ่าน มือเลยนะครับผมคือเช่าไปแล้วก็เก็บยาวๆนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ออกมาที่ผมนะครับ แต่ก็ฟิตมากๆนะครับผมถึงจะได้มา หลวงพ่อทวดนะครับบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นอง วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีพ.ศ. 2541 นะครับพ.ศ. 2541 ก็เป็นบัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองนะครับมีอยู่ลงอยู่ในหนังสือ อัตชีวประวัติของท่านอาจารย์นองแล้วก็วัตถุมงคลที่ ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ เป็นพระที่มีมาตรฐาน มีนะครับในสารระบบอย่างแน่นอนชัดเจนนะครับปัจจุบันก็มีบรรจุนะครับอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย ที่สมาคมรองรับนะครับผม ก็มีบัวรอบรุ่นนี้นะครับส่งเข้าประกวดได้นะครับ บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นอง ลังนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมทิ้งราคาไว้ให้เขาแล้วนะครับเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้ซื้อนะครับผม มีกล่องเดิมพร้อมพระสวยมากนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะแบบเต็มสูตรนะครับผม พระรุ่นนี้เนี่ยเนื้อนวโลหะ นะครับถ้าเป็นแบบปกตินะครับผม แบบนี้นะครับให้ดู เขาจะมีนวโลหะ เนี่ย จะมีแบบธรรมดากับตอกกรรมการนะครับ ถ้า ตอกกรรมการเนี่ยนะครับเป็นบัวรอบกรรมการเนี่ย จะสร้างทั้งหมดนะครับ299องค์เท่านั้นนะครับ ในช่องเนี่ยผมก็เคยลงเลขนะครับ299ไปแล้วนะครับ เป็นเลขสุดท้ายนะครับบัวรอบกรรมการแล้วก็มี ผู้ปิดไปแล้วด้วยนะครับผม เป็น พี่ๆนะครับชาวต่างชาตินะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่ามาเลเซียหรือสิงคโปร์เช่าไปนะครับ บัวรอบเลข299เลขสุดท้าย มีกล่องเดิมซองเดิมพร้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องแพ็คให้ดีนะครับเพราะว่าพระนี้ผิวนั้น ดีมากๆนะครับ บัวรอบรุ่นนี้นะครับบัวรอบปี41รุ่นแรกอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ พระลังตัวจริงนะครับ ผิวดีมากๆจมูกสวยนะครับองค์นี้ หน้าตาสะสวยเลย ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าถ้าเป็นไม่ต่อกรรมการเนี่ยนะครับจะสร้าง 2,541 องค์ แต่ถ้ามีต่อคำว่ากรรมการเนี่ย จะสร้างทั้งหมด 299 องค์นะครับ องค์นี้เลข 168 นะครับ ถ้าคนที่เล่นเลขเนี่ยนะครับเลขนี้จะแพงมากนะครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะอ่านว่าหยาโหลฟัดนะครับ ซึ่งแปลออกมานะครับว่ารวยทางเดียว หรือรวยทั้งชาตินั่นเองนะครับผม 168 ถ้าเป็นทะเบียนรถก็จะแพงมากๆนะครับ สร้างเพียง 299 องค์นะครับ พิมพ์พระนั้นนะครับได้ทำการถอดพิมพ์นะครับพิมพ์พระเนี่ยได้ทำการถอดพิมพ์จาก บัวรอบรุ่นแรกนะครับ วัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2508 นะครับ นำมาถอดพิมพ์นะครับแล้วก็สร้างเป็นพระพิมพ์นี้นะครับ พิธี การหล่อเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับผมจะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ เราจะเห็นพิมพ์ประกบ เราจะเห็นพิมพ์ประกบนะครับ รอยประกบของพิมพ์ พิมพ์ขนาดเท่ากันแบบเดียวกันเป๊ะๆนะครับ พิธีการหล่อนั้นนะครับพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดพิธี เพราะว่าได้ทำการ เททองหล่อที่วัดสุทัศน์นะครับโดยเจ้าวาดวัดสุทัศน์ นั้นเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจินั่งปก <coughs> ปลุกเสก4ทิศนะครับผม มีพิธีพราหมณ์นาคเวทินนะครับ ในการหล่อ ไปอ่านดูได้นะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลนะครับเช่าพระองค์นี้ให้ผมถ่ายหนังสือไปให้ก็ได้นะครับผม พิธีการหล่อก็เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ ของวัดสุทัศน์นะครับผม แล้วก็มวลสารก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเพราะว่า ได้ทำการหล่อแบบนวะเต็มสูตรนะครับ ใส่นะครับทองคำ49 บาท นะครับเงิน9 กิโลกรัมนะครับแผ่นจานแผ่นยันจากเกจิคณาจารย์อีก300 กว่าแผ่นนะครับ อันนี้คือ มวลสารที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็ยังนะครับได้ทำการนะครับ เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะครับได้ทำการเจาะนะครับ เจาะแล้วก็บรรจุมวลสารหลวงพ่อทวดรุ่นแรกวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2497 ที่ แตกหักนะครับบรรจุไว้ด้านในแล้วก็แต่งเจียแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ผมพูดนี้นะครับ มีลงอยู่ในหนังสือนะครับผม ไม่ได้อุปโลกพูดเองขึ้นมานะครับ ข้อมูลนี้มีลงอยู่ในหนังสือนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห โลหะนี่เป็น แบบว่าหล่อกิ่งวัดสุทัศน์เลยนะครับนวะโลหะเต็มสูตร อุดผง97ด้วยนะครับ พิธีพราหมณ์นาคเวทินตอนเทหล่อเกจินั่งปกสี่ทิศนะครับ เจ้าวาดวัดสุทัศน์เป็นประธานในพิธีแล้วก็ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็นำมาปลุกเสกแล้วก็ออกที่วัดไทรขาวนะครับปลุกเสกตรงกับฤกษ์เสาห้า ปลุกเสกเดี่ยวโดยท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับ พระรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นยอดนิยมของพระอาจารย์นองนะครับอีกหนึ่งรุ่น เดี๋ยวถ้าทำคลิปเสร็จแล้วผมก็จะซีลใส่ถุงพลาสติกนะครับ พระก็จะอยู่สภาพดีมากๆครับแบบนี้ต่อไป หน้าผากลึกนะครับจมูกสวยมากนะครับองค์นี้ปาก หน้าตาดีนะครับ จะสังเกตนะครับเราจะเห็นเม็ดทองคำเยอะมากนะครับนี่ตรงสันจมูกข้างจมูก ต่างๆนานานะครับ เพราะว่าเป็น หล่อเต็มสูตรนะครับ หลุมตรงนี้มีทุกองค์นะครับเกือบทุกองค์เพราะว่าเป็นพิมพ์ของพระนะครับ บัว เขาจะมียาขัดแดงนะครับอยู่ตามซอก หมายเลข168สุดยอดนะครับ หมายเลขนี้จะแพงเบียดเบียดกับเลข1นะครับ แล้วก็จะเหนือฝาเลข9ด้วยนะครับ แพงเบียดเบียดกับเลข1เหนือเลข8เลข9นะครับ องค์นี้ตอนผมเช่านี่กระเป๋าแห้งเลยนะครับเพราะว่าซื้อเกินราคาพระปกติเยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยเลขนะครับ เล่นเลขก็ต้องไปเล่นเลขกับเขานะครับ นี่ดูพระแก่ทองคำ มวลพระนี่เนื้อจะแน่นเปี้ยนะครับ แก่เงินแก่ทองคำ ทองคำ49 บาทเงิน9 กิโลกรัม ใบหูเนี่ยทองทั้งนั้นนะครับ เน้นๆเนื้อ ยาขัดแดงสวยๆแล้วพระเนี่ยพิมพ์เดียวกับปี08นะครับ เนี่ยอาจจะมีหลุมตรงนี้นิดนึงไม่ลึกนะครับแล้วก็กลมๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มีเงินมีอะไรดีเนี่ยเช่าไป ใส่ตลับทองนะครับผม168ผมเล่นมาโอ้โหนานมากนะครับองค์นี้ไม่เคยเข้ามาในสนาม เข้ามาในตลาด เกือบ20 ปีนะครับ เจอก็ เจอคนเป็นด้วยนะครับเพราะว่าพระเป็นพระลัง ออกมานี่ก็ ต้องกัดฟันซื้อนะครับ เพราะว่าผมทำช่องแล้วก็เรียกได้ว่าเล่นสายอาจารย์นองเต็มตัวนะครับ ก็เลยต้อง เป็นแบบนี้แหละนะครับ เช่านะครับ ถ้าไหว เรายังไหวอยู่168รวยทั้งชาติรวยทางเดียวนะครับรวยอย่างเดียว เป็นเลขมงคลนะครับ พระสวยวิ้ง ยาขัดแดงพร้อม แล้วก็เป็นกรรมการด้วยนะครับ168โค้ดตอกนะครับ168ชัดเจน กรรมการ โค้ดอาจารย์นองนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้โค้ดเถาะมหาพรหม อันนี้เอาวัดไซขาวนะครับปี41โค้ดต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้เก๊นะครับ บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองปี41หมายเลข168มีกล่องเดิมพร้อม ผาอย่างจ้าบนะครับตรงนี้ สายตรงนะครับ ค้ำคออยู่นะครับเลยเช่ามานะครับ มีซองเดิมกล่องเดิมพร้อมนะครับผม นี่ผมจะให้ดูนะครับ ตอนที่เขาเช่ากันเนี่ยตอนปี41นะครับเนี่ยที่เขาเขียนไว้เนี่ยทุนเขาเนี่ย40,000 บาทนะครับคิดดูแล้วกันนะครับกรรมการองค์นี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาเขียนไว้เนี่ยแล้วมาขายผมเนี่ยคิดดูแล้วกันนะครับว่าเก็บมาเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยจะขายผมเท่าไหร่นะครับนี่เขาเขียนไว้เนี่ย40,000ออกสตาร์ทนี่นะครับ เพราะว่าด้วยเลข168เนี่ยแหละนะครับผม นี่เขาเขียนไว้นะครับผมไม่ได้เขียนนะครับ เมื่อก่อนนี้ยังไปขนาดนี้แล้วนะครับผม ซองเดิมพร้อม กล่องเดิมพร้อมพระสวย เดี๋ยวดูหน้าปู่ให้ชัดอีกทีแล้วกันนะครับ ชึบ ผมก็เสียวหล่น จมูกสวยหน้าสวยนะครับ สวยมากองค์นี้นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เนี่ยผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 150,000 บาทนะครับสนใจโทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับผม รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม 150,000 บาท แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ